เห็นหน่อไม้ไหมครับ นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นหน่อไม้ดิบนะครับ ที่ซื้อมาจากตลาดนะครับ อ่า เห็นข่าวว่าที่เขาบอกว่าในหน่อไม้นะพวกเนี้ย มันจะมีสารไซยาไนด์อยู่นะครับ นะครับ ก็ วิธีกำจัดนะครับ ให้มันออกไปได้เยอะที่สุดก็คือ ก่อนจะเอาไปทำอาหารนะครับ ก็ควรเอาไปต้มก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ต้มประมาณสัก สิบถึงยี่สิบนาทีนะครับ นี่ครับ อ่า น้ำหน่อไม้มันก็จะออกมาเหลืองนะครับ ครับ ถ้าต้มนานเกินไปเดี๋ยวความหวานมันก็จะลด อันนี้เราต้มแค่ให้มัน เอาน้ำแรกนะครับ ที่มีสารเปลือกเจือปนเนี่ยออกมาก่อนนะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้เป็น หน่อไม้ดิบนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้เราก็สามารถเอาไปทำอาหารนะครับ ได้เลยนะครับ เอาไปแกง เอาไปต้มนะแล้วแต่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ